12 ปีผ่านไปน้องเมลิควันเฉลิมของแม่ลำยองโตเป็นหนุ่มแล้วหล่อมาก เมื่อวันที่ 22 เมษายน 2568 นะครับ ในงานกาล่าพรีเมียร์ภาพยนตร์เรื่องสุสานคนเป็น ซึ่งจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ โดยมีนางเอกชื่อดังนะครับ นุ่นวรนุชรับบทสำคัญเป็นคุณนายลั่นทม ตัวละครหลักในเรื่อง ภายในนะครับก็มีแขกผู้มีเกียรติและแฟนคลับเข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่ง หนึ่งในช่วงเวลาที่สร้างความประทับใจให้กับผู้ร่วมงาน คือการปรากฏตัวของน้องเมลิกเอเฟ่ไอกูล นักแสดงเด็กที่เคยรับบทวันเฉลิมลูกชายของลำยองนะครับซึ่งรับบทโดยพี่นุ่นวรนุชในละครทองเนื้อเก้าเมื่อปี 2556 ในขณะนั้นน้องเมลิกนะฮะมีอายุเพียง 2 ปี 3 เดือนเท่านั้น ในงานนี้นะครับน้องเมลิกได้นำช่อดอกไม้มามอบให้กับพี่นุ่นวรนุชเพื่อแสดงความยินดีในโอกาสเปิดภาพยนตร์เรื่องใหม่สุสานคนเป็น และการพบกันในครั้งนี้นะครับทำให้แฟนๆรู้สึกอบอุ่นและประทับใจเมื่อเห็นวันเฉลิม เติบโตเป็นหนุ่มหล่อและแม่ลำยองยังคงความสวยไม่เปลี่ยนแปลง ภาพของน้องเมลิกในงานนะฮะได้รับความสนใจเป็นอย่างมากจากผู้ร่วมงานและสื่อมวลชน หลายคนแสดงความคิดเห็นชื่นชมในความหล่อและการเติบโตของเขานะครับ เช่น ลูกชายแม่ลำยองโตมาหล่อทุกคน โตเป็นหนุ่มแล้วครับ ลูกชายแม่ลำยองเป็นต้นนะครับ การปรากฏตัวของน้องเมลิกในงานนี้ไม่เพียงแต่เป็นการแสดงความยินดีต่อพี่นุ่นวรนุชแต่ยังเป็นการสร้างความทรงจำที่อบอุ่นให้กับแฟนๆที่เคยติดตามผลงานของทั้งคู่ในอดีต ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พีนิวด้วยนะครับ สวัสดีครับ